น้องทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลายครับ ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือ คือ อะไรนะคือ ทำอะไรนะ ลืมอะไรลืมเธอออกไปจากใจ ลืมเธอไปจากใจฉันเจะปวดเออโถ่ นึกว่าได้ไม้สักทองที่แท้มะขามเทศ แทงไหลยับเลย งงนะยังงงอยู่นะครับหมายถึงอะไรนะครับ โอเคเล่านิทานนิดนึงแล้วกันจะได้เข้าใจเนาะ ก็มีชายตัดฟืนคนหนึ่งเขาถือ ขวานไปแล้วเขาก็เดินเข้าไปในป่า เขาเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งสวยมากเขาเลยตัดสินใจเอาขวานนั้นจามไป เพื่อจะได้ไม้นั้นมาครอบครอง พอเขาจัดการเรียบร้อยแล้วเขาก็ได้ไม้นั้นเรียบร้อยเขาก็แบกขึ้นบ่าด้วยความดีใจแล้วเขาก็เดินไปผ่านไปอีกประมาณห้าก้าวเอา ไม้สักทองสวยมาก เขาก็เลยหยิบขวานขึ้นมา เอาขวานหัก ขวานบิ่นเรียบร้อย สิ่งที่เขาแบกอยู่เขาหันมามองทีอ้าวตายแล้ว ที่แท้อันนี้ไม้มะขามเทศนี่หว่า <laughs> ดูกับไม้สักทอง ท่านพอเข้าใจฟิลนี้ป่ะ คืออย่างนี้แปลง่ายๆคือ คริสเตียนนะครับ ท่านเลือกแล้วแล้วท่านแต่งงานแล้วอะหมดสิทธิ์ ก็คือเลือกแล้วเลือกเลย รอมันตายไปข้างหนึ่งอะ งดหย่า หย่าบ่ได้ จบนะฮะ โอเคไหมครับ เพราะงั้นผมเลยต้องเตือนน้องๆไงทุกคนบอกว่าใจเย็นๆก่อนไอ้สองเบา ใจเย็นก่อนอาจารย์คนนี้แหละใช่ เลยใช่ใช่ไหมล่ะ เจ็บแปรบเข้ามาทั้งทีโอ้รู้รู้อายุเลยเพลงนี้นะฮะ โอเคไหม ฟิลิปปีบอกว่าอะไรบอกว่านี่ไง ในฟิลิปปีเนี่ยบทที่สามข้อที่สามบอกว่าอะไรนี่ ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วโน้มตัวไปยังข้างหน้าหรือข้างหลัง ข้างหน้า เออ แล้วทำไมบางคนยังโน้มไปอยู่ข้างหลังอะ คืออะไรอะครับ โน้มตัวไป ข้างหลัง เดินยังไงก่อน เดินยังไงบอกผมหน่อยดิ อธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ปะผมงงมากเลยอะบางทีอะ คือในพระคัมภีร์บอกโน้มตัวไปข้างหน้าใช่ป่ะเวลาเราเดินเราต้องเดินอย่างนี้ใช่ป่ะโน้มตัวไปข้างหน้า แต่บางคนนะฮะโหดมากเลยครับเดินแบบนี้นะครับ ยากดิ ก็มันไม่ลืมอดีตไงมันยังอยู่อดีตอยู่เลยเนี่ยเฮ้ยเมื่อไหร่เธอจะกลับมา ถูกใจ ปรบมือได้นะครับปรบมือได้ รู้ถูกใจ